สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็วันนี้ลุงยาก็มาลุ้นลูกไม้นะครับ ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ วันนี้ยังไม่บานนะครับ เดี๋ยว <laughs> น่าจะบานพรุ่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ แง้มกลีบออกมาแล้วนะครับ <laughs> ตื่นเต้นเลยนะครับ เพราะว่า กลีบเขาเป็นสีชมพูนะครับ ด้านใน มาชมกันนะครับ นี่นะครับ จะเห็นกลีบเขาไหมครับกลีบด้านนอกจะเพเยอเป็นสีชมพูเลยนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนกลีบด้านนอกที่เป็นที่ปิดกลีบด้านในอีกทีก็จะเป็นจุดสีดำๆลายจุดสีดำๆนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ <laughs> ก็ ถือว่า ลุ้น <laughs> ลุงยาลุ้นเลยนะครับลุ้นเลยนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องมาตั้งกล้องดูแต่เช้าเลยนะครับ ท่านผู้ชมว่าเขา จะออกมาเป็นสีอะไร แล้วก็ไส้เกสรเขาจะสวยไหมนะครับ แต่ดูจากสภาพทรงกลีบที่กลมๆลุงยาคิดว่าน่าจะสวยมากนะครับ ถึงกลีบจะไม่เยอะ ก็คงจะอยู่ประมาณ5กลีบ6กลีบนะครับเวลาซ้อนกันนะครับ แต่ความพิเศษของเขาก็คือไส้เกสรกับสีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า <laughs> จะ ออกมาในลักษณะ สวยขนาดไหนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ในนี้เขาก็มีอยู่2ต้นนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็มี กระถางนี้อีกกระถางหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าลุงช่วงนี้ อากาศ เปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับลุงยาก็นำมา อนุบาลไว้ในนี้นะครับ ก็เขาได้น้ำลึกๆเขาก็จะงามนะครับ ส่วนลูกไม้ ไส้เกสรแฟนซี นะครับ อันนี้ก็ดอกบานวันที่3นะครับ ก็ ดอกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมมาลุ้นกันนะครับ ว่าไส้เกสรด้านในเขาจะเป็นสีอะไรนะครับ ก็บัว ช่วงนี้บัวยัง เพิ่งเริ่มมีดอกนะครับท่านผู้ชมก็ น่าจะเป็นหลังปีใหม่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับทางราชการต่างๆก็น่าจะหยุด ก็คงจะหยุดเที่ยวปีใหม่นะครับก็ ถ้า หลังปีใหม่วันที่3เป็นต้นไปก็ทักเข้ามานะครับที่ เบอร์ 0988495318 หรือ ID Line punya15 นะครับ หรือทักเข้ามาทางเพจลุงยานานาจิตตังนะครับก็ หลังปีใหม่ก็จะได้เห็นดอกเขานะครับแล้วลุงยาก็ จะส่งหลังปีใหม่อีกทีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ต้นนี้ก็มี FC จองไว้แล้วนะครับน่าจะจัดส่งวันนี้นะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้ไส้เกสรก็ สีแดงเข้มๆนะครับสีแดงเข้มๆโทนก็โทนเป็นโทนต้นแม่สีบานเย็นนะครับ ก็ยังไม่บานนะครับตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงฝ่า8 โมงนะครับ8 โมง ช่วงนี้อากาศจะเย็นบัวก็เลย ยังไม่ค่อยจะเริ่มบานนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ นะครับ ต้นนี้ไส้เกสรสีเหลืองนะครับดอกทรงดอกใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ไส้เกสรสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวหลังปีใหม่อากาศดีๆก็น่าจะฟื้นตัวนะครับช่วงนี้บัวลุงยาไม่ค่อยมีเลยนะครับ ก็จะมีดอกให้ลุ้นน่าจะเป็นหลังปีใหม่นะครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นดอกนี้ไปด้วยกันนะครับ ดอกนี้นะครับ ว่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไง ดอกนี้ด้วยนะครับก็น่าจะบานแล้วก็จะมี ให้ลุ้นอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับต้นนี้ ดอกดกมากนะครับเป็นบัวพิการบัวยักษ์ออสเตรเลียที่ผันออกไปนะครับผันเป็นกลีบเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ ถ้าพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ก็ยังไม่เจอดอกเลยนะครับยังไม่เจอดอกนะครับแต่ว่าเขา ก็มีหัวอยู่นะครับต้นนี้นะครับทรงดอกกลมๆนะครับ ดอกเขากลมๆลุงยาถ่ายน้ำเอาไว้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมี ตอนนี้ที่มีกลีบ9ชั้นมีอยู่ต้นเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับต้นนี้ จะเป็นกลีบ9ชั้นแต่ว่าสีเขาเหลืองสีเหลืองไส้เกสรสีเหลือง นะครับ ลุงยาก็ยังไม่ได้ทำหัวแยกนะครับต้นนี้ นะครับ ส่วนมากแล้วลุงยาก็จะมาพักไว้ใน นี้นะครับเพราะว่าถ้าน้ำตื้นๆเขาก็จะลงหัวหมดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ดูจะชัดอีกด้าน ก็ ครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับก็มีอยู่3ต้นนะครับ3ต้นที่เราจะต้องลุ้นสีในวันพรุ่งนี้นะครับลุงยาก็ ยังไม่เคย เห็นดอกเขาเลยนะครับแต่ว่า เห็นแค่ปุ่มๆที่ว่าโตพอมาก้านไม้ขีดหน่อยหนึ่งนะครับลุงยาก็แง้มดูปรากฏว่าไส้เขาสวยสีเขาก็สวย แต่ว่าดอกที่เขาจะบานลุงยายังไม่เคยเห็นนะครับสำหรับต้นนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ก็ลุ้น3ต้นนะครับพรุ่งนี้ว่าเขาจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ <laughs> ก็หลังปีใหม่แล้วทักกันเข้ามานะครับเพราะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วการจัดส่งก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่า เราจะเที่ยวปีใหม่กันเนาะก็หลังปีใหม่ประมาณวันที่2เป็นต้นไปก็ทักเข้ามานะครับที่เบอร์ 0988495318 หรือ ID Line punya15 นะครับ หรือทางข้อความเพจลุงยานานาจิตตังนะครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับ3ต้นนะครับ แง้มเป็นมาก็เป็นสีชมพูแล้วนะครับ